ค่ะ
ครับสวัสดีครับทริปนี้เป็นยังไงบ้างครับผม happy ไหม
สนุก สนุกมากค่ะ
ประทับใจอะไรครับผม
ประทับใจบริการดี เอาใจใส่ดีค่ะ
เออ อ๋อ มีอะไรอีกมั้ง
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็คือเหมือนแบบว่าไกด์ทุกคนเนี่ยก็คือแบบให้การสนับสนุนดีมากคือของอะไรก็บริการให้หมดเลย
อืม ประทับใจนะ
ประทับใจประทับใจค่ะ
ประทับใจมาก
มีมีจุดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวจริงๆคือ
ตรงไหนครับ
ตอนที่แบบเอ่อแจกกุญแจ
อ่าอ่าอ่า
จัดห้องอาจจะแบบติดขัดตรงนั้นนิดนึง
อ่า
อ๋อ
นอกนั้นน่ะโอเคหมด
โอเคหมดเลยใช่
โอเคหมด ปีปีหน้าเอาทีมงานชุดเดิมไหมครับ
ชุดเดิมค่ะเอาคนนี้เลย
อ่ะอันเนี้ย
อยากคนไหนว่าน้องอะไรน้องอะไร
ค่ะ น้องปูค่ะ
น้องฟุกค่ะ
ประทับใจอะไรน้องฟุกครับผม
บริการดีมากค่ะ
เอาใจใส่เก่งมาก
ใช
จริงเหรอ
ค่ะ เสิร์ฟเก่งมาก
่ ใช่
ปีหน้าอยากไปไหนครับผม
อยาก
request ได้
ขอแบบทะเลที่ไหนก็ได
เอออยากไป้ทะเล
ทะเลใช่ไหมเอาทะเลเลยนะ
ใช่ ใช่เพราะว่ามาที่เนี่ยคือเหมือนแบบ
สักที่อ่ะ ทะเลสักที่อ่ะ
ถ้าเป็นกิจกรรมเหมือนแบบกาญจนบุรี
สักที่
ไม่ไหนดีอ่ะไม่ไหนดีอ่ะทะเลอ่ะ
หรืออะไรเงี้ยมัน adventure เนาะ
ใช่ใช่
ทะเลใกล้ๆก็ได้แบบเดินทางแบบใช้เวลาน้อยแต่ว่าแบบมีกิจกรรมเยอะอะไร
อืมอืม
ใช่
อย่างเงี้ยเออ
อืมโอเค
แนะนำได้นะคะ
แนะนำได้นะเดี๋ยวส่งไปนะครับผม
แบบพัทยาอะไรอย่างงี้ใกล้ๆ
ค่ะ ใกล้
พัทยา
ก็ได้ใกล้
ใกล้ใกล้
อะไรอยาก
กรุงเทพ
อืมได้เลยครับผม โดยรวมประทับใจ happy นะครับ
ค่
happy
โอเค
ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ